สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่อง ฮอร์โมนกล้วยช่วยในการเร่งการออกดอกติดผลของพืชนะครับ มาดูกันว่าฮอร์โมนกล้วยเนี่ยเราจะเลือกส่วนใบไหนของกล้วยมาทำฮอร์โมนนะครับ ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดส่งบริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีได้คลิปโดยตรงที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลได้เลยนะครับ ท่านใดประสงค์บริจาคผ่านเราสามารถถึงกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับจากสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์การมหาชนนะครับ คือที่นำเรื่องราวของฮอร์โมนกล้วยเนี่ยของตัวนี้เนี่ย จากพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับของอาจารย์ปรีชาบุญท้วมนะครับท่านเป็นปราชญ์เกษตรผู้นำแห่งเขาชะเมา ฮอร์โมนกล้วยท้องเร่งการออกดอกอันนี้เป็นหัวข้อนะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับฮอร์โมนกล้วยท้องเนี่ยเป็นฮอร์โมนสกัดจากต้นกล้วย กล้วยที่มันกำลังจะออกหัวปลีซึ่งแทงใบเล็กๆออกมาแล้วนะครับ โดยกล้วยในระยะนี้เนี่ยมันจะยับยั้งการสร้างไนโตรเจนนะครับ และการใช้ไนโตรเจนในการสร้างใบเพราะมันจะออกปลี เพราะนั้นการปรับเปลี่ยนธาตุช่วงนี้เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรจากธาตุอาหารมันจะ สังเคราะห์มาเป็นกลุ่มฮอร์โมนในการสร้างดอกมันก็จะมีมากขึ้นนะครับ อาจารย์ปรีชาบุญท้วมนี่ท่านก็เลยเกิดไอเดียนำกล้วยท้องมาสกัดในการ เร่งการเป็นฮอร์โมนในการออกดอกของพืชด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าแต่ละใบเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรยังไงบ้าง เริ่มจากใบที่หนึ่งคือใบนี้นะครับใบที่หนึ่งเนี่ย คือถ้ามันจะออกดอกออกปลีเนี่ยใบที่มันชี้ขึ้นข้างบนเนี่ยมันเป็นใบเล็กๆใช่ไหมครับ ถ้านำใบนี้เนี่ยมาทำสกัดฮอร์โมนหรืออาจจะเป็นการหมักก็ได้ถ้าเป็นสกัดก็จะดีนะครับแต่ถ้าเป็นการหมักก็จะได้เช่นเดียวกัน ใบนี้เนี่ยเป็นใบที่มีคาร์โบไฮเดรตที่สูงนะครับเป็นใบที่มีคาร์โบไฮเดรตใบเล็กๆเขาเรียกว่าใบธงนะครับ ใบที่มีคาร์โบไฮเดรตที่สูงใบนี้เนี่ยมันจะมี องค์ประกอบของแป้งและน้ำตาลซึ่งรวมกันเป็นคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับอันนี้เป็นใบแรกเนาะคือใบธงให้คาร์โบไฮเดรตมีกลุ่มแป้งและน้ำตาลเยอะที่สุดนะครับต่อมานะครับเป็นใบที่สองใบที่สองเนี่ยเป็นใบที่ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนตาดอกเพื่อเปลี่ยนไปเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับใบตัวนี้ก็ พอเรานำไปเป็นฮอร์โมนเนี่ยก็จะเป็น เป็นกลุ่มที่มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากฮอร์โมนตาดอกนะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตคือฮอร์โมนตาดอกมันก็จะปี ฮอร์โมนพืชเนี่ยมันก็จะมีประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไร มันจะมีฮอร์โมนที่มีคุณสมบัตินะครับนะครับในการเปลี่ยนเป็นตาดอกแล้วก็ไปสร้างพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอยู่ในใบที่สองนี้นะครับ ในใบที่สามนะครับใบที่สามเนี่ยเป็นฮอร์โมนกลุ่มตาดอกนะครับก็คือฮอร์โมนที่ช่วยในการสร้างติดดอกออกผลในสร้างพวกตาดอกของพืชนั่นเองถ้านำใบที่สามไปสกัดเป็นฮอร์โมนหรือนำไปหมักเราก็จะได้ฮอร์โมนกลุ่มนี้ซึ่งเขาเรียกรวมๆว่าฮอร์โมนตาดอกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับใบที่สี่ใบที่สี่เนี่ยเป็นใบที่ใช้ในการปรับฟอสฟอรัสเป็นฮอร์โมนนะครับ คือใบที่สี่เนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไร กลุ่มฟอสฟอรัสอยู่มากพอสมควรนะครับเนื่องจากมันมันเป็นใบแก่แล้วใบที่สี่เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีการ กระบวนการของภายในต้นพืชนะครับในการปรับไปเป็นฮอร์โมนพืชอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้คือคุณสมบัติของใบที่สี่พอมาถึงใบที่ห้านะครับใบที่ห้าเนี่ยมีคุณสมบัติในการ ฟอสฟอรัสในการยับยั้งไนโตรเจนก็คือฟอสฟอรัสมันมันเยอะเยอะกว่าใบอื่นคือใบนี้นะครับใบที่ห้าเนี่ย คือมันจะแก่ลงเรื่อยๆว่างั้นเถอะคือมันเป็นใบสุดท้ายที่อาจารย์ปรีชาบุญท้วมเนี่ยท่านแนะนำในคลิปนี้ไว้นะครับ ตัวฟอสฟอรัสยับยั้งไนโตรเจนคือถ้าเรานำใบนี้ไปสกัดเป็นฮอร์โมนหรือสกัด หรือนำไปหมักก็ตามใบเนี้ยนะครับ มันจะมีคุณสมบัติในการ ได้ธาตุฟอสฟอรัสมากกว่าใบอื่นๆนะครับไอตัวใบที่ห้าเนี่ย เพราะว่าถ้านำไปหมักไปฉีดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรถ้าเทียบนะครับ เทียบกับปุ๋ยก็จะประมาณสูตรศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่เพราะว่ามันมีฟอสฟอรัสเยอะ แต่ไม่ได้หมายว่ามันมีเนื้อปุ๋ยเท่ากับศูนย์ ห้า สอง สาม สี่นะครับแต่หมายว่า ในใบลำต้นกล้วยเนี่ยใบที่ห้าเนี่ยมีฟอสฟอรัสเยอะที่สุดนะครับ มาดูใบที่หกนะครับ อยู่ในต้นเนี่ยเราเห็นแค่ห้าใบนะครับถ้าเป็นใบที่หก หก เจ็ด แปด เก้า สิบใบล่างๆขึ้นมานะครับ ใบล่างขึ้นมาเนี่ย กาบใบกล้วยชั้นที่หกลงมาเนี่ยให้นำไปคลุกเคล้ากับพวกสมุนไพรกับจัดแมลงได้นะครับ หากพวกมีแผลช้ำแผลกัดอะไรก็ให้ตัดทิ้งเอาเลือกเลือกส่วนเฉพาะที่มันไม่ช้ำไปคลุกเคล้ากับพวกสารกำจัดแมลงสมุนไพรแล้วนำไปฉีดพ่น ก็จะได้ผลดีเช่นเดียวกันนะครับสรุปนะครับทั้งหก ห้า หกใบนี้นะครับ ใบแรกเนี่ยถ้าเรานำไปหมักใบที่มันชี้โดเดก่อนที่มันจะออกปลีเนี่ยเป็นใบเล็กๆที่ใบธงมันชี้ออก ใบนี้จะมีคาร์โบไฮเดรตแป้งน้ำตาลสูงนะครับ ใบที่สองเนี่ยเป็นใบที่มีกระบวนการปรับเปลี่ยนฮอร์โมนตาดอกไปเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับใบที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มฮอร์โมนตาดอก อยู่ในใบที่สามเนี่ยเยอะ ซึ่งฮอร์โมนพืชมันก็จะมีอยู่ สี่ห้า ตัวนะครับแล้วก็ เขาจะเรียงรวบๆว่าเป็นกลุ่มฮอร์โมนตาดอกนะครับแล้วก็ตัวที่สี่ปรับฟอสฟอรัสเป็นฮอร์โมน ก็คือมันจะมีฟอสฟอรัสในใบที่สี่เยอะอยู่พอสมควรแล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มฮอร์โมนที่ใช้ในการจำเป็นในการ ติดปีติดผลของกล้วย ส่วนใบที่ห้าเนี่ยเป็นใบที่มีฟอสฟอรัสเยอะที่สุด แล้วก็ถ้านำไปหมักไปสกัดพวกนี้ก็จะได้ฟอสฟอรัสฉีดพ่นเนี่ยก็จะไปยับยั้งกลุ่มพวกไนโตรเจนนะครับไม่ให้แสดงมันจะมันจะถูกกดโดยพวกฟอสฟอรัสนั่นเอง แต่ถ้าต่ำกว่าใบที่ห้าลงมาหก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใบนี้เนี่ยให้นำไปสับๆแล้วก็คลุกเข้ากับพวกสารกำจัดเขาเรียกว่าอะไรสมุนไพรกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับถ้าเป็นพวก เน่าพวกไอ้เป็นช้ำๆเนี่ยให้ตัดออกแล้วก็เอาส่วนที่ดีๆไปหมักนะครับ ถ้าต่ำกว่า ใบที่ห้าลงมาคือไข่ใบที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเป็นข้อสังเกตของลักษณะต้นกล้วยที่กำลังท้องก็คือมันจะออกปลีนั่นเอง กล้วยปลูกได้ประมาณสัก หกถึงแปด เดือนอันนี้แล้วแต่พันธุ์เนาะ ลำต้นมันก็จะมีขนาดใหญ่นะครับข้อข้อของกาบใบเนี่ยมันจะชิดชิดชิดกันไปเรื่อยๆนะครับ กล้วยจะแตกยอดใบสุดท้ายชี้ขึ้น นะครับชี้ขึ้นท้องฟ้า ปกติกล้วยกล้วยแตกแล้วก็ยาวขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็โค้งลงนะครับแต่ถ้าใบมันจะออก ตรงปลีเนี่ย มันจะเป็นใบชี้ขึ้นสั้นๆเขาเรียกว่าใบธงมันนั่นเองอันนี้เป็นต้นกล้วย ที่ตั้งท้องอาจะออกปลีเหมาะในการ เลือกใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกนะครับ ในการไปหมักเป็นฮอร์โมนหมักเป็นสารที่เราต้องการตามกลุ่มที่กล่าวมานั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลสำนักงานพิพิธภัณฑ์ เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นองค์การมหาชนไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮอร์โมนกล้วยช่วยเร่งในการออกดอกของพืชนะครับก็สรุปว่าฮอร์โมนกล้วยเนี่ยทาง อาจารย์ท่านได้แนะนำว่าให้ใช้กล้วยที่มันจะกำลังจะออกปลีติดดอกออกผลเนี่ยออกปลีเนี่ยเหมาะเพราะช่วงนี้เนี่ยมันจะมีไนโตรเจนต่ำพอมีไนโตรเจนต่ำมันมันมีฟอสฟอรัสสูงและกลุ่มฮอร์โมนที่เป็นประโยชน์ในการติดดอกออกผล ถ้าไปหมักหรือไปสกัดเนี่ยก็จะได้ฮอร์โมนกลุ่มนี้แล้วก็ฉีดพ่นก็จะได้ผลดีนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดแต่ยันทางผิดทันที เพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดพุทธภารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ในหนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ การละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ